สำหรับเจ้าของธุรกิจร้านอาหารที่อยากเปิดร้านอาหาร หรือร้านคาเฟ่สไตล์ยุโรป ติดตั้งเสร็จภายใน หนึ่ง วัน และยังกำหนดวันเปิดบริการได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ พี เก้าสิบห้า ขอแนะนำร้านอาหารสำเร็จรูป ร้านอาหาร prefab ระดับพรีเมียม สไตล์โรมัน ที่มีบรรยากาศแบบอิตาลี แถมยังมีที่ถ่ายรูปทั้งภายนอกและภายในร้าน มาแนะนำให้กับคุณค่ะ ร้านอาหารสำเร็จรูปหลังนี้มาในคอนเซปต์ Luxury Restaurant ที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ ภายในมีห้องอาหารขนาดใหญ่ ที่ตกแต่งด้วยบรรยากาศวินเทจ ที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น และสีแห่งความคลาสสิกค่ะ ส่วนภายนอกของร้านถูกออกแบบมาในสไตล์สถาปัตยกรรมอิตาลี มีระเบียงแบบ outdoor สามารถจัดเป็นที่นั่งนอกร้านรับบรรยากาศธรรมชาติได้อีกด้วย ขอแค่คุณมีพื้นที่ไม่ว่าจะอยู่ในเมือง นอกเมือง พื้นที่บนเขา หรือพื้นที่ริมทะเล คุณก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหาร ร้านคาเฟ่สไตล์ยุโรปหลังนี้ได้ค่ะ เพียงคุณมาหาเราที่ พี เก้าสิบห้า เพราะเราคือมืออาชีพเรื่องบ้านสำเร็จรูปมาตรฐานสูงระบบ prefab